สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆช่างกลโรงงานนะครับและท่านนัก ดี ไอ วาย ที่สนใจงานช่างกลโรงกลึงนะครับ วันนี้ผม Eak Machine นับหน้าที่มาเสนอวิธีการจับชิ้นงานแบบหน้าแปลน แบบนี้หน้าแปลน ตัดแก๊สมาเห็นไหมท่านเห็นไหม มันจะเป็นผิวลักษณะขรุขระอย่างนี้บางทีเราก็เฮ้ยเราต้องจับยังไงในการกลึงปอกผิวมันอะหรือเปล่าไหมอ่ะเห็นไหม จะจับยังไงพี่ๆเพื่อนๆลองคิดตามไประหว่างนี้นะอันนี้ก็เป็นหน้าแปลน หน้าแปลนตัวที่ผมบางทีผมไม่มีแก๊สตัดมันเป็นเหล็กแข็งเนี่ยผมไม่สามารถใช้แก๊สตัดได้เนี่ยอย่างเช่นการเปิดแม่พงแม่พิมพ์อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยผมขี้เกียจกลึงกลึงกลึงคว้านมากล่ะผมก็สว่านเจาะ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 นอนแล้วก็ค่อยเอามาสกัดเอาเลื่อยมาตอกเอาเฮ้ยแต่มันไม่มีรูนำว่ะอันนี้ผมเจาะว่ะ นะแล้วทำยังไงดีวะจะจับกลึงปอกผิวมันเนี่ยเออเอาเอามาถึงชิ้นงานตรงนี้ตัวนี้คือแบบลูกล้อเป็นลักษณะล้อที่มีผิวกลึงอะไรอยู่แล้วเนาะนี่ผู้เล่ว่าง่ายเออตัวนี้คือผู้เล่ นะมีรูอะไรมาเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นรูปมาจากไอ้เหล็กพวกนี้แหละนะ อ่าแล้วเรามาดูดิว่าเราจะจับตกล่องกลึงเกลียวเฮ้ยตกล่อง ตกล่องผู้เล่ มันลงล่องอะไรวะลืมแล้วเดี๋ยวต้องไปดูในแบบมีหลายแบบอยู่ เนี่ยแต่ดูดิผมจะจับกลึงมันได้ยังไงอ่ะเดี๋ยวไปดูวิธีผมกัน อ่ะมาแล้วไปคุยเจอเศษเหล็กในกองขยะ <laughs> ก็เลยเอามากลึงไอ้เจ้าตัวนี้ชุบแข็งแล้วก็ไอ้นั่นเรียบร้อย นะเปาะใส่เข้าไปนะเดี๋ยวดูนะข้างในกลไกผมก็จะทำเป็นสปริง เดี๋ยวหาสปริงก่อน มามามาได้แล้วได้แล้วสปริงสปริงไปหามาได้แค่นี้ทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามีไอ้ตัว stopper อัฒจันทร์ของเราอยู่แล้วที่ผมทำคลิปสอนไปแล้วว่าผมทำยังไงเนาะนี่เดี๋ยวใส่เข้าไปเลยทุกคน เสมือนกับมันเป็น guide rod เลยนะนี่แล้วก็ตัวนี้ผมไปได้บล็อกหัวเทียนมา ไม่ได้บล็อกหัวเทียนหยิบจากข้างๆเลยนะนี่ มันก็จะเป็นช็อคอัพให้เราไว้ดันเวลาลูกศรตัวยันศูนย์ตายเรา ยันศูนย์ตายเรามันจะได้ยันศูนย์เป็นชิ้นงานเหล็กอ่ะเดี๋ยวมาดูต่อ โอ้ยลืมกดอัดทำไปจนเสร็จไปแล้วมาทุกคนมาดูว่าผมทำยังไงเนาะนี่นี่นี่ นี่ ผมไปเอาอะไหล่เครื่องจักรมาตัวหนึ่งแล้วก็ไอตัวยันศูนย์นี่ที่ผมกลึงเองใส่เข้าไปอย่างนี้ข้างในก็จะเป็นไอตัวสปริงเหมือน guide rod อ่ะเนี่ยอย่างนี้ดันอยู่อย่างนี้นะฮะแล้วผมก็จับเฟืองนี้ จุกรูจุกรู เรียบร้อยแล้วการจับเหล็กหน้าแปลนผมอ่ะเดี๋ยวมาดูนะมันจะทำยังไงมันจะจับได้ยังไงนี่ไงทุกคนทุกคนดูนี่นะ นี่เห็นไหมมันมีค่าเป็นสปริงที่ดันอยู่เห็นไหมแล้วทุกคนเห็นไอ้ตัวหยักฟันเฟืองนี่ไหมไอ้หยักฟันเฟืองเนี้ย มันจะทำหน้าที่จิกเข้าไปในชิ้นงานของทุกคนแล้วมันก็จะใช้ค่าความฝืดหรือใช้ค่าแรงที่น้อยกว่าแรงตัดเฉือนเฮ้ยนี่แหละ ที่ผมกำลังจะบอกทุกคนเดี๋ยวเรามาดูว่ามันง่ายชิบหายเลยว่ะ อันนี้ตัว หากินง่ายๆไงเดี๋ยวใส่น้ำมันนิดหน่อยเพื่อที่ มันจะได้เข้าออกได้สะดวก เฮ้ยทีนี้ไอ้ตัวนี้มันสั้นไปแล้ว guide rod เราสั้นไปว่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมลองกลึงเป็นไอเดียให้ท่านทุกคนดูก่อน จุกรูจุกรู อ่ะนี่ ชิ้นงานอย่างนี้ นะชิ้นงานในตัวตัดแก๊สมามีรูเจาะนำศูนย์ตรงนี้นิดนึงเพราะว่าเขาต้องใช้วงเวียนไงบางทีนะ หรือบางทีก็มีเครื่องเต่าเครื่องอะไรอย่างเงี้ยเครื่องใช้เต่าตัดออโต้อย่างเงี้ยแทบไม่ต้องใช้เลยนะทุกคนแทบไม่มียันศูนย์เลย เพราะฉะนั้นเราหาไม่ยากนะ จุกรู นี่ นี่ ยันเข้าไป ยันหาศูนย์ฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อนก็ได้ นะครับอ่าอย่างเงี้ย ไอ้นี่ตัวนี้ก็ควรจะใช้อะไรรองหน่อยเนาะอันนี้ผิดหลักผิดหลักนะ เพราะมันไม่สามารถให้ตัวได้ เอาอะไรลองดีอ่ะ มาจุกรูจุกรูเจอแล้วเดี๋ยวเราจะใช้ไอ้ตัวนี้บูทตัวนี้ นะ เพื่อที่จะยันอีกทีนึงเข้าได้ป่าวะเฮ้ยเข้าได้ว่ะทุกคนเพื่อที่มันจะได้กระจายแรงกดได้มากขึ้น เอาเอาสุดเกลียวอีกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนทุกคน มาแล้วมาแล้วทุกคนได้แล้วได้แล้วมา มาต่อกันจุกรูจุกรู จุกรู จุกรูเห็นไหมทุกคนเฮ้ยแค่นี้แม่งแน่นมากเจ็ดเค แน่นมากแล้วเราจะกดเลยนะแล้วเนื้อข้างหลังมันก็จะเนี่ยมันจะกดอ่ะมันจะแน่นมากอ่ะมันดีกว่าเราที่เราเอาไปยันเฉยๆนึกภาพไหมทุกคน อ่ะเดี๋ยวนี้มันเหล็กแข็งเนาะนี่ อันนี้เหล็กแข็งตัดผิวตัดแก๊สมาอีกก็ช่างเอก หนึ่งไม่มีตังค์ซื้อมีดเล็บนะเดี๋ยวก็ใช้มีดขาวนั่นแหละ <laughs> เหมือนเดิม ไม่มีตังค์ไม่มี ไม่มีตังค์นี่เขาเจาะรูมาเอียงมากเลยนะเนี่ย นี่ช่างเอกไม่ได้ทำเองนะ ได้เศษเหล็กมา ก็มีช่างเอกจะใช้อย่างนี้นะก็เหมือนกับฟอร์มของที่สอนกันในกระทรวงอาชีวะเลยแต่ว่าช่างเอกเอ่อเปิดคมมันเยอะนิดนึงเพื่อที่จะแบบให้งานมันไวนะ โอ้โหเสียศูนย์มากเลยทุกคน อ่ะอย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำคลิปไปดูแล้วกันตรงนี้เขาตัดมาเสียศูนย์มากเลยอ่ะช่างเอกอย่างนั้นผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับขอบคุณทุกการติดตามและขอบคุณที่บอกต่อครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ